ถามว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนอีกตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนานาชาติผักยาบวันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้เรามีเรื่องราวมีเรื่องที่ของกินที่อยากมากินนะครับตอนนี้ เราจะมาน่าจะเป็นครั้งที่สามที่สี่แล้วนะครับจะมาที่นี่ครับตอนนี้เราจะ,ะไปยังตัวเมืองหดใหญ่กันนะครับซึ่งแล้วจริงเราก็จะมีวิธีการไปได้หลายทางนะฮะอาทิเช่นวิธีที่ไปกันบ่อยๆนะฮะก็คือขึ้นสองแถวซึ่งต้องไปด้านนู้นนะครับ,รบเดี๋ยว เราจะไปขึ้นรถไฟกันยังไงสักเล็กอ่ะตอนนี้เราซื้อตัวแล้วนะฮะเขียวเราจะขึ้นแอ้วพอรบัดไปลงตลาดจิมหนุ่นกันเชิญขึ้นเลยครับคุณ สนามบินหัดใหญ่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหัดใหญ่นะครับ,รบออตอนนี้ก็เดินอยู่ตรงสี่แยกสถานีรถไฟด้านหลังนะสถานีรถไฟชุมทางหัดใหญ่ที่เราแวะไปซื้อลูกชิ้นมาแล้วอันนี้ก็เป็นเมี่ยงก็เป็นข้าวหมูกรอบร้านสาเพชร นะครับซึ่งอยู่ตรงเยื้องๆกับหน้าสถานีรถไฟชุมทางขนาดใหญ่เลยก็เห็นว่าอันนี้เราก็เดินเล่นรอบๆเมืองปัดน,นะฮะโอ้ขึ้นจะหาอะไรอร่อยๆแถวนี้กินอยู่นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อีกทีนึง เช้านี้เรามาถึง <c oughs> สถานีชุมทางฮัดใหญ่นะครับต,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 ต้องขึ้นทางโน้นทางโน้นทางโน้น เดี๋ยวเราจะไปกับรถท้องอิ่นที่463นะครับนะไปจองตั๋วกันก่อนดีกว่านะครับพอรเรามาถึงเนี่ยอันดับแรกเราผ่านจุดคัดกรองแล้วเราก็ต้องมาเขียนเอกสารก่อนนะครับผมน,นี่เป็นหน้าตาเอกสารนะฮะ mm. ก็เดี๋ยวเราเขียนเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปซื้อตั๋วที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วอีกทีนึงอ่ะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันต่อ ก็ได้ลงทะเบียนทัดกองแล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปรอรถนะครับขบวนที่463เนี่ยจะเข้าเทียบชัดชลาที่5ของสถานีชุมทางทัดใหญ่นะครับวันน,นี้เดี๋ยวเรามีเป้าหมายที่สถานีเทพาานะครับก็ไปหาอะไรกินกันนิดหน่อยพอดีเสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่า ลืมหยิบใหม่มานะครับซึ่งวันนี้ตอนเย็นเราก็จะเดินทางกลับตามคอนเซ็ปต์นะครับอ๋อาตามคอนเซ็ปต์เราก็ยังไม่ได้แนะนํากันเลยว่า,าช่วงนี้นี่ทางเฮ้ยรถไฟในหว่าเนี่ยก็มีคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่าเราจะทําช่วงเปลี่ยนที่นอนนะครับซึ่งรู้สึกว่า ลุกแบบนี้ก่อนดีกว่านะฮะอะเดี๋ยวรอรถมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงไปครับขบวนรถที่4 63ตอนนี้มาถึงสถานีชุมทางขัดใหญ่แล้วน,นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ไปยังสถานีเทพานะครับวันนี้เป็นรถปจ,จสอลิ้วสีเขียวทั้งขบวนนะครับอ่ไม่เขียวแล้วครับมันใบโบูเนใูเลย อตอนนี้เรามาถึงสถานีเทพ,พากันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราคงจะมาหาอะไรกินกันแถวๆนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อตั๋วขบวน448กลับนะครับ ินมีเลยวันนี้ก็นี่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับข้าวกระทงเทพาขนานแท้อันนี้ชุดนี้ก็40บาทนะครับเหมือนจะมีรถมานะครับน่าจะเป็นขบวน37มเจ เดี๋ยวยังไงเราขอทานข้าวก่อนเดี๋ยวจะได้รีบไปซื้อตัวกัดนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วก็ได้เวลากลับไปหัดใหญ่นะฮะเพื่อไปเตรียมตัวกับในช่วงเย็นส่วนจากหัดใหญ่แล้วเราจะไปไหนกันต่อ,อยังไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้เดี๋ยวว้โอกาสหน,น้าเราก็ได้มาเที่ยวกันใหม่ตอนนี้เรารอครบ,บวนรถท้องถิ่นที่448นะฮะเพื่อที่จะกลับที่ขัดใหญ่สถานีชุมทางขัดใหญ่เดี๋ยวเรารอรถกันนะครับผม รถไฟนี่หว่า EP นี้กจจ็ไม่ก็อะไรลหะมันก็อาจจะยังมี EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การเดินทางมันยังไม่สิ้นสุดนะัะเดี๋ยวมันยังมีอีกหลายคลิปหลายตอนเลยซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีไปรวมมิตต็งกันที่หนึ่ง ส่วนขากลับเราจะเดินทางกลับกรุงเทพด้วยขบวนรถตรวจพิเศษที่สามสิบแปดจะแลกจักไหนก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็ติดตามกันเรื่อยๆนะฮะคุณพิงคกันเพื <laughs> นก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์แฟนเพจ เลยรถไฟนี่หวานกันด้วยยัไงก็๋ติดตามชมในคลิปอันต่อไปว่าทีมงานหรือทุกคนของแอดบินทั้งหลายเนี่ยจะไปไหนกันดีนะครับงไงก็ขอบคุณการติดตามสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไปแล้วครับคุณตูน <laughs> ก็มีไก่ทอดหัดใหญ่ข้าวเหนียวนะของแท้ก็ต้องซื้อที่หัดใหญ่นะครับซื้อที่อื่นนี่ไม่น่าใช่ฮนะ <c oughs> อันนี้เป็นไก่ทอดหัดใหญ่มีข้าวเหนียวนะครับมีน้นำจิ้ม